24 ครับ
ทั้งคู่จะออกมาประชันกันกับความไพเราะของเพลงร้องทำนองไทยดัดแปลงนะครับ มาจากทำนองเพลงชื่อ เพลงมอญมอบเรือ
โอ้โหชื่อเพลง
คำร้องโดยครูเกษมชื่นประดิษฐ์ในเพลงชื่อบทเรียนก่อนวิวาห์ครับ ครับ
โอเคคร
ขอเสียงปรบัมือต้อนรับน้องๆด้วยครับ
บ
ใกล้ถึงวันวิวาห์แล้วนะยอดดวงใจ
วันไม่หายน้องวันไม่หายพี่เอ๋ย
เจ้าจะวันอะไรไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
โธ่พี่เอ๋ยก็ไม่เคยยังกลัวใจ
วิวาพาชื่นกมลอย่ากังวลเลยน้องเอ๋ยแม้เจ้าไม่เคยจะเฉลยให้รู้ใน
ไหนลองบอกหน่อยเป็นไร
หันมาไกลๆหน่อยสิแล้วใหญ่น้องพี่เมินเฉย
น้องกลัวจะมาเกินเลย
แม้ฟังเพียงเอ่ยฉันไหนจะรู้
ทำไงเล่าพอคนเจ้าชู้
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูเคยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาไกล
เอ็ดไปเฉยไว้คนดี
อุ๊ยเบื่อเหลือใจ ขาดทุนรำไปทุกที
แม้อยากรู้ดีก็ควรต้องมียกครู
เอากำไรเรื่อยไป ว่าอย่างไรก็ไม่ฟัง
โท อย่าทำตึงตังหอมแก้มอีกข้างเธอชมตรู
ไม่เอานะ
นิดเดียวนะ
ไม่เอานะ
นิดเดียวนะ
ก็จะบอกเรื่องวิวาห์
เดียวเถิดนาจงเชื่อคร
อุ๊ยูพอนะ
ประเดี๋ยวสิ
อุ๊ยพอนะ
ประเดี๋ยวสิ
อีกเมื่อไรจะรู้ดี
หอมอีกทีเธอแก้วตา
โท แก้มจะช้ำ
ช่างเป็นไร พี่สอนให้ต้องตามตำรา
ก็เร็วสิ
ประเดี๋ยวสิ
เร็วๆสิ
ประเดี๋ยวสิ
กว่าจะบอกสักทีน้องเห อที่จะระอา
จงฟังนะ
ก็ฟังสิ
ฟังนะ
ก็ฟังนะสิ
พี่จะบอกวิธีอย่างนี้แหละเริ่มวิวา
อ๋อ
ห์
กอดกันนิด
จ้ะจูบอีกหน่อย จูบฟังรอยรักเป็นพิมพ์ใจ
ไหนบอกอีกนิด
โอ้บอกไม่ได้ อดหัวใจไว้รอวันวิวาห์
โอ้โหครับแม่ มีคุกเข่าขอแต่งงานกันด้วย นะครับผม
ผมว่าตีอิจฉาเขามากกว่า
โอ้โหวันนี้ครับผม
เห็นบนทุกคู่เลย
ตาผมร้อนมากนะครับมาถึงคู่รักคู่ต่อไปดีกว่านะครับโอ้โหคู่นี้นี่เขาบอกว่า